สวัสดีครับ ขอนำเสนอ องค์ประกอบของการออกแบบแนวทางการฝึกอบรมครับ องค์ประกอบนี้จะเป็นเรื่องของการที่ผู้ออกแบบโปรแกรมดีไซน์ต่างๆนั้น ใช้นำมาสร้าง ให้โปรแกรมมีความหลากหลาย หรือเราเรียกว่าเป็น Blended Learning ครับ เป็นการเรียนรู้แบบ ผสมผสานกันครับ งั้น องค์ประกอบสำคัญ ที่อยากจะนำเสนอนั้นมีอยู่ 6 อย่างครับ ประกอบไปด้วยวิดีโอออนไลน์ Classroom คลินิก One on One Executive Coaching Project Presentation แล้วก็ Follow Up ครับ จะขออนุญาตกล่าวไปถึง รายละเอียดของแต่ละองค์ประกอบครับ องค์ประกอบแรกคือเป็นวิดีโอออนไลน์นั้น จุดประสงค์ก็คือเป็น Self Learning ครับ บางคนเรียกว่าเป็น Micro Learning ก็คือเป็นการเรียนแบบปรับพื้นฐาน เป็นเรื่องของการ ทบทวนนะครับเนื้อหา ซ้ำได้หลาย ๆ ครั้งครับ กระบวนการเรียนรู้ก็คือเรียนผ่านตัวระบบครับ เรียกว่า Learning Management Platform ครับ LMP และประเด็นสำคัญที่จะเกิดขึ้น ในการเรียนรู้นั้นก็คือเป็นเรื่องของการที่เราสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาครับ และออกแบบ การเรียนรู้ของเราได้เองว่าเราจะเรียนแบบ รวดเดียวจบ หรือจะเรียนเป็นช่วงๆ แล้วก็นำไปฝึกคิดครับ สิ่งที่ได้รับจาก การเรียนรู้นี้ผู้เรียนจะได้รับอะไรก็คือเป็นเรื่องของความรู้เบื้องต้นนะครับ เป็นเรื่องของการได้แนวคิดใหม่ๆ เล็กๆ บางอย่างนะครับ เป็นการเพิ่มเติมสิ่งที่เป็นประโยชน์และก็นำไปใช้ได้ และต่อเชื่อมครับไปกับองค์ประกอบที่ 2 คือเรื่องของ Classroom หรือเป็น Virtual Classroom ครับ จุดประสงค์ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงเนื้อหาไปสู่กิจกรรมที่เกิดขึ้นในคลาสและก็ Virtual Classroom ได้ทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น เป็นการเปลี่ยนกรอบความคิดใหม่ รูปแบบจะเป็นเรื่องของ Adult Learning ครับ การเรียนรู้แบบผู้ใหญ่ที่คิดแล้วก็ตกผลึกความคิดของตัวเอง เป็น Active Learning ครับ เรียนในเชิงปฏิบัติเป็น Practice ครับ ประเด็นสำคัญก็คือเป็นเรื่องของการตระหนักรู้ครับ ระหว่างเรียนใน Classroom Virtual Classroom เนี่ยจะเกิดการตระหนักรู้ว่า เราได้ นำสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอะไร นำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นเรื่องของพฤติกรรมใหม่ วิธีการใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ ที่ได้จาก Classroom Virtual Classroom นี้นำไปใช้ได้จริงครับ สิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับจากการเรียนรู้นี้ก็คือเป็นเรื่องของ Growth Mindset ครับ เป็นกรอบความคิดแบบเติบโต พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มี New Action ครับ มีเรื่องที่ใหม่ๆของตัวเองครับ อาจจะไปถึงระดับของการที่มี Project Assignment ที่ตัวเองจะนำไปปฏิบัติก็ได้ครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของการใช้การคลินิก หรือบางท่านเรียกว่า Group Coaching นะครับโดยมีจุดประสงค์คือเพื่อให้ผู้เรียนสามารถได้รับคำปรึกษา คือมาขอคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ เป็น session ที่เสริมเพิ่มขึ้นมาครับ เป็นการเสริมสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปแล้วครับ มาทบทวนอีกเล็กน้อย และก็เจาะลึกลงไป รูปแบบจะเป็น group coaching หรืออาจจะเป็น show and share เพื่อแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันใน group clinic นี้ครับ ประเด็นสำคัญคือเรื่องของการได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมครับ เพราะว่าบางครั้งเรียนไปแล้ว อาจจะมีข้อสงสัยหลังจากไปปฏิบัติ ก็จะกลับเข้ามาคลินิก เพื่อจะเป็นการติดตามผลใน วิทยากรเป็นผู้ติดตามผลด้วยตัววิทยากรเองครับ งั้นก็จะสามารถเสริมสร้างต่างๆ ต่อยอดในเชิงปฏิบัติให้กับผู้เรียนได้ สิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับคือเกิดความมั่นใจมากขึ้นครับ กับสิ่งที่ตัวเองไปปฏิบัติแล้ว แล้วได้รับคำแนะนำเพิ่มเติม พร้อมมีแนวทางพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นครับ องค์ประกอบที่อยากจะเสริมเพิ่มอีกก็คือเป็นเรื่องของการออกแบบให้ มี one on one executive coaching อยู่ในบางโปรแกรมครับ เพราะบางโปรแกรมนั้นผู้เรียนอยากจะขอคำปรึกษาเป็นส่วนบุคคลครับ จุดประสงค์นี้ก็คือสำหรับผู้เรียนบางท่านที่อยากจะขอปรึกษาเป็นส่วนบุคคล แนวทางก็คือเป็นการโค้ชครับที่ลงที่ประเด็นสำคัญของบุคคลนั้นๆ โดยตรงนะครับ ก็จะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะอยู่กับพื้นที่ปลอดภัย เพราะว่าไม่มีใครได้ยินข้อมูลข่าวสารนั้น อาจจะปรึกษาในเชิงลึกได้ครับกับโค้ชเป็นส่วนตัวครับ งั้นผู้เรียนจะได้รับคือการเจาะ ลึกประเด็นที่ตัวเองตั้งใจนะครับ และก็อยากพัฒนาเพิ่มเติมอีกนะครับ Project Presentation ก็เป็นอีกหนึ่ง session ครับที่เป็นองค์ประกอบที่บางโปรแกรมอาจจะเพิ่มหรือเติมเข้ามาครับ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถที่จะนำเสนอผลลัพธ์ของการอบรม ในเชิงปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ กระบวนการก็คือเป็นเรื่องของการ รับ feedback ครับนำเสนอโครงการแล้วก็ได้รับ feedback จากผู้ที่รับฟังอาจจะเป็นคณะกรรมการ อาจจะเป็นผู้บริหาร อาจจะเป็นหัวหน้างานก็แล้วแต่สถานการณ์ครับ ประเด็นสำคัญคือทำให้มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องครับ สิ่งที่ไปทำแล้วได้รับ feedback เพิ่มเติมปรับปรุงอย่างต่อเนื่องโครงการต่างๆ ที่นำไป implement ก็จะได้รับการปรับปรุงดังอยู่เรื่อยๆครับ สิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับก็คือเป็นเรื่องของการนำโครงการที่ตัวเองคิดขึ้นมาเนี่ยสู่การปฏิบัติจริงครับ โดยที่ผู้บริหาร ได้รับ รู้และก็ยินดีสนับสนุนเพิ่มเติมครับ สุดท้ายครับเป็นองค์ประกอบที่มาเสริมในแง่ของการวัดผลเพื่อออกเป็นรายงานนะครับ สู่ผู้บริหารครับ เป็นเรื่องของการวัดผลลัพธ์ของการฝึกอบรมนะครับ เป็นกระบวนการที่ ปฏิบัติตามความตั้งใจนะครับงั้นกระบวนการนี้ก็คือว่าผู้เรียนนำไปอะไรไปปฏิบัติก็จะมีการ report ว่าทำอะไรได้จริงบ้างครับก็จับต้องได้เป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ พร้อมกับมีการนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปปฏิบัติจริงครับเพราะถ้าเกิดมีการติดตามผล ผู้เรียนก็จะต้องตั้งใจทำเรื่องนั้นจริงจังเพราะว่ามีการ commit ไว้แล้วว่าจะมีการติดตามผลหลังจากการเรียนรู้อีกทีหนึ่งครับ สิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับคือพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็สร้างผลลัพธ์ด้วยตัวเองอย่างแท้จริงครับเป็นสิ่งที่จับต้องได้จริงๆองค์ประกอบของการออกแบบการฝึกอบรม6ประเภทนี้ก็สามารถที่จะนำมาจัดสรรให้สอดคล้องแต่ละโปรแกรมได้ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบจะเห็นความสำคัญและตั้งใจจะเอาองค์ประกอบไหนมาประกอบกับองค์ประกอบไหนซึ่งสามารถสร้าง combination ต่างๆได้ค่อนข้างมากครับ